วันนี้ดวงใครเฮงด้วยครั้งปังฟังทางนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกกี่มาสามชุดนะครับ ระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ที่สองนะครับ แล้วก็ที่สามนะครับ จะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่งสองหรือสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จแล้วก็เลือกไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้นะครับ นะครับ ของคนที่เลือกไพ่ชุดหนึ่งนะครับ ก็คือก็ถือว่ามีอะไรที่ drop ไปนิดนึงนะครับ แต่ถ้าอยากให้ดวงของคุณทุกด้านนะครับ ดีขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องไม่ลมแรงครับ แล้วก็อย่าคิดง่าย แล้วก็คิดตามดีพูดดีหน่อยครับ แล้วดวง ชะตาประจำวันนี้จะได้ปังมากพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับผมคนที่เลือกไพ่ที่สองมานะครับ เป็นยังไงบ้างครับโดยรวมก็มีอะไรที่ปังมากพอตัวอยู่นะครับ ขอให้คุณจิตใจโฟหน่อยครับ ภาพลักษณ์ดีนิดนึงขยันหน่อยมีความผู้นำนิดนึงครับรับรองดวงจะปังโคตรมากอยู่เหมือนกันนะครับมาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับผมคนที่เลือกไพ่ที่สามมานะครับ เป็นยังไงบ้างครับ โดยรวมก็ มีอะไรที่ไปที่สวยโคตรมากอยู่เหมือนกันนะครับ ขอเพียงแค่คุณรู้จักรักและเห็นคุณค่าในตัวเองหน่อยครับ แล้วก็มีความคิดดีนิดนึงแล้วก็คิดดีมีพูดดีหน่อยนะครับ แล้วดวงจะโคตรปังปังมากสุดๆไปเลยจ้า ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่อาจจะจะดีชูดวงชุดไพ่นะครับ ระหว่างชุดที่หนึ่ง สอง สามไม่มีอันไหนดีสุดนะครับมันจะขออนุญาต ตีไปที่ชุดที่สามเด็ดสุดนะครับว่าอัตราไพ่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดใจนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดลงรายการโปรด กดเปย์ของขวัญให้อาจารย์ด้วยนะครับ และใครยังไม่ได้กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ได้ละครับผมอาจารย์จีรพัชน์ก่อนหมอดูมิสทิฟฟานี่ สวัสดีครับ